หน้าซีดแล้วค่ะหน้าซีดแล้ว
เขา
แฉะแล้วกัน
เฮ้ยเขา
เขาไปนี่รู้หมด
เขาไปติดราชการรับ
อ่า
กับข้าวตะกี้เนี่ยหมดแล้ว รอบหนึ่ง
เริ่มหิวอีกแล้ว
ขุดต้นนี้กินแล้วกัน ต้นอะไรก็ไม่รู้
เจอเห็ดสักดอกไหม
ที่เขาบุกใช่ไหม
เขาจะขุดไปทำอะไร
ไม้ล้อม
แล้วเขาให้ตังค์มาแค่สองหมื่นห้าแล้วก็เงียบหายไปเลย
มันก็ไม้ล้อม
แต่มันไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ
ยากนะ
มันไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ
ก็คือสารพีใช่ไหม
ใช่ มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้
อืม
ตอนที่เขาซื้ออะสองอีกหลังจากนั้นสองปีสามปีทีเนี้ยโตเร็วมาก
อ๋อเขาซื้อเขายังไม่มาเอาเหรอครับ
ผมผมบอกขายไปเจ็ดหมื่นไง
เขาให้สองหมื่นแล้ว
ผมยึดมัดจำไปแล้ว
ให้มาสองหมื่นห้า
เขารอให้โตอีกหน่อยเขาค่อยมาเอา
ก็ต้องคิด
นี่มันมันแตกตามรากนะ
แล้วก็ขายไปเลย
มันแตกต้นตามรากนะ
แตกแตกแล้วที่ที่เห็นเป็น
อ๋อ นี่ นี่ใช่ไหม
ขีดเลยนะ
นี่
เป็นลานกลมๆน่ะ
มันแตกมาที่ราก
ก็พอพอสิ้นหนาวปุ๊บ ก็จะมีตะข่ายมาวางครับดอกมันจะร่วงลงมา
เก็บดอกขาย
ดอกสีอะไรอ่ะ
โลละกี่ร้อยไม่รู้เห็นที่บอกเมื่อกี้
ร้อยสี่สิบบาท
ดอกมันเหรอครับเอาไปทำอะไรดอก
ทำยาหอมครับ
สารพี
แต่โดนลุงแกไอ้นั่นไปแกแอบขายแล้วผมไม่รู้ผมมารู้ตอนหลังก็คือ คนซื้ออะจะมาเอาต้นไม้
อ๋อ
แล้วมาเจอผม
อืม